ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่วงบ่ายนะครับ ผมวีรพล ลิขิตมั่นชัยนะฮะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ที่นิสสันบิทพีเคสิรินธรแห่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำรถรุ่นที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น อ่าเป็นอีโคคาร์นะครับ ที่เน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันรวมถึงมีพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสารเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูจุดเด่นแต่ละจุดกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอแนะนำจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะของ Nissan Note นะครับ เขาจะให้เป็น ในส่วนของตัวโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่ง รถทั่วไปนะครับอาจจะไม่ได้เป็นโคมโปรเจคเตอร์ก็คือเป็นโคมแบบ multi-reflector ทั่วไปนะครับ อ่ะทีนี้ในส่วนของตัวโคมไฟหน้าแบบนี้นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือจะเป็นเรื่องของ อ่ะการส่องสว่างนะครับ ในส่วนของลำแสงนะครับ ที่เวลาเราเปิดไฟหน้าเนี่ยลำแสงนี่จะส่องไปได้ไกลนะครับ ซึ่งโน้ต ให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ เป็นออปชันที่น่าสนใจมากๆนะครับ รวมถึงโคมไฟหน้ารุ่นนี้นะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ จะสามารถปรับระดับสูงต่ำได้จากสวิตช์ด้านในรถเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่านิสสันไม่กักเรื่องสเปคตรงนี้เลยนะครับ ให้สเปคแบบจัดเต็มจริงๆนะฮะ ทีนี้เราถัดมาที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ V-Motion นะครับ ซึ่ง ก็เป็นเอกลักษณ์การออกแบบของทางนิสสันนะครับ ที่เราจะเน้นว่ารถทุกรุ่นของเรานะครับ จะใช้กระจังหน้าแบบ V-Motion นะครับ เพื่อให้เป็นเรื่องของการเรื่องความโดดเด่นนะครับ เวลารถวิ่งมาแต่ไกลเลยเนี่ย ลูกค้าจะสามารถเห็นได้เลยว่าโอเค ถ้าเป็นกระจังหน้ารูปตัว V เนี่ยนิสสันแน่นอน นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเชิญด้านนี้นะครับ ก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างของ Nissan Note นะครับ ทุกรุ่นเลยจะให้เป็นกระจกมองข้างแบบมีไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็สวยงามโดดเด่นนะครับ แล้วก็ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ รวมถึงกระจกมองข้างรุ่นนี้ก็จะ ให้ความสะดวกสบายนะครับ ก็คือทั้งปรับและก็พับด้วยไฟฟ้าด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็มาในส่วนของ ตรงนี้ฮะก็น่าสนใจครับ ก็คือจะเป็น กุญแจแบบ smart key นะครับ ก็ให้ความสะดวกสบายทั้งเรื่องของการเข้าออกประตูรถนะครับ เปิดปิดรถโดยที่เราจริงๆแล้วเราไม่ต้องพกกุญแจ ออกมาก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอากุญแจมาไขหรือไม่ต้องกดรีโมทนะครับ ลูกค้าก็สามารถแตะปุ่มตัวนี้แล้วก็เปิดประตูได้เลยนะครับ รวมถึงเรื่องการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็คือเพียงแค่เข้าไปนั่งในรถพร้อมกุญแจนะครับ ลูกค้าก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายที่ Nissan Note มอบให้นะครับ โดยที่ อีกออปชันหนึ่งเป็นอีกออปชันหนึ่งที่มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ โอเคเดี๋ยว ลองดูด้านในห้องโดยสารนะครับ ก็ในส่วนของห้องโดยสารนะครับรุ่นนี้ต้องเรียนว่าอย่างหนึ่งเลยให้เรื่องความสะดวกสบายเรื่องของความกว้างนะครับ อ่าลูกค้าจะเห็นได้เลยว่ามันโอโถงมากๆนะครับทั้ง พวงมาลัยบางรุ่นนี่เข้าไปนั่งนี่ติดเข่าเลยนะแต่ของนิสสันคือพวงมาลัยเขาจะเป็นทรง D shape นะครับส่วนหนึ่งก็คือดูแล้วดูมีความเป็นสปอร์ต ส่วนที่สองก็คือเวลาเราขึ้นลงจากรถนะครับหัวเข่าจะไม่ติดตรงนี้นะครับก็ให้ความสะดวกสบายรวมถึงรุ่นนี้ออกแบบคอนโซลผมว่า ออกแบบคอนโซลได้ดีนะครับก็คือ เราจะนั่งท่าไหนก็ได้ในการขับรถนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรง หัวเข่าเราหรือว่าช่วงขานี่เราได้พื้นที่เยอะมากๆนะครับผมอ่า แล้วก็จะมีความสะดวกสบายอื่นๆก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับที่รองรับ อ่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับรวมถึง ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้า ได้ดู ในส่วนของรายละเอียดของ Nissan Note อาจจะเจอว่า มีรุ่นที่มีกล้องรอบคันนะครับซึ่งกล้องรอบคันก็จะเป็นในรุ่นอ่ารองท็อปรุ่น V กับรุ่นท็อปสุดก็คือ วี แอล นะครับก็คือคันนี้จะเป็นรุ่น E นะครับก็ได้เครื่องเสียงตัวนี้ส่วนถ้าเกิดว่าเพิ่มงบขึ้นไปก็ได้ความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับทุกรุ่นเลยของ Nissan Note ก็จะเป็น แอร์ที่เป็น แอร์ Auto นะครับซึ่งสามารถปรับได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็มีการปรับอุณหภูมิให้อุ่นขึ้นได้อีกนิดนึงด้วยนะครับเป็นแถบสีแดงตรงนี้นะปรับอุณหภูมิที่สามสิบสององศาก็ได้เผื่อเราใช้งานในช่วงหน้าหนาวนะครับตรงนี้ แล้วก็ตัวชุดเกียร์ ก็ออกแบบให้มาทรงน่ารักกำลังดีครับอ่าตัวชุดเกียร์ตัวนี้นะฮะทรงเขาจะน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ อ่าก็จะเป็นรุ่นนี้จะใช้เกียร์เป็นระบบ ซี วี ที นะครับซึ่งเน้นเรื่องความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็ จากที่ทดลองขับนะครับคือ เวลาเราขับเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยว่ารถมันเปลี่ยนเกียร์ นะครับก็ให้ความสะดวกสบายตรงนี้นะฮะ อ่ะส่วนอื่นๆมีอะไรน่าเล่นบ้างนะครับก็จะ มีลิ้นชักวางของนะครับลิ้นชักสองชั้นเลยนะครับอาจจะตรงนี้ก็จะเป็นใส่พวกสมาร์ทโฟนวางชาร์จไฟก็ได้ นะครับหรือเก็บของกระจุกกระจิกนะครับตรงนี้ก็ลิ้นชักเก็บของก็ลึกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในของ Nissan Note ที่กว้างเลยนะอย่างเวลาผมขับรถผมก็จะ ขับประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเขาออกแบบห้องโดยสารได้ดีได้กว้าง ก็เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังจะเห็นได้ว่า ประตูทางด้านฝั่งนี้นะครับหรือว่าประตูด้านหลังทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ มีจุดเด่นคือสามารถเปิดได้กว้างมากๆนะครับ คือรถทั่วไปเขาจะกว้างอาจจะแค่ประมาณนี้นะฮะแต่ของ Nissan Note คือเป็นรถที่เผื่อเราขนของหรือว่าจะเป็นถ้า ลูกค้าท่านใดมีลูกเล็กๆนะครับอาจจะจะวางคาร์ซีทเนี่ยครับถ้าประตูมันแคบมากๆอาจจะยกเข้ามาลำบาก ของรุ่นนี้คือสามารถเปิดได้กว้าง อ่าตัวนี้กว้างมากๆนะครับก็ประมาณ แปดสิบห้า องศาเลยนะฮะส่วนพื้นที่ด้านหลังนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็คือพื้นที่มีความกว้างมากๆอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมปรับเบาะนั่งในการขับขี่ แล้วลองดูครับผมปรับเบาะนั่งก็นั่งสบายแล้วอันนี้ยังเหลือพื้นที่หัวเข่าอีกเยอะเลย นะครับเป็นรถที่น่าใช้มากๆขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับ ผมสามารถนั่งไขว่ห้างข้างหลังได้เลย นะครับอันนี้ถือว่า เป็นจุดเด่นรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่นิสสันส่วนใหญ่ก็จะเน้นห้องโดยสารนะครับ โอเค เนี่ยกว้างจริงครับ <laughs> ก็ตัวนี้นะครับประตูท้าย อ่ะทีนี้มาที่ด้านท้ายรถนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าคนที่เน้นขนของเยอะๆนะครับมีการบรรทุกของหรือ อาจจะมีบางท่านที่มีงานพิเศษด้วยขายของตามตลาดนัดหรือว่าตามอาคารออฟฟิศอะไรต่างๆต้องขนของบ่อยๆนะฮะรุ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับ ก็คือเบาะเราสามารถพับได้นะครับ อ่าตรงนี้สะดวกเลย พอพับแล้วนะครับ มันจะมีสเปซเรื่องของความสูงนะครับหรือว่าเราจะใส่ของชิ้นใหญ่ๆเข้าไปก็ได้นะครับหรือลูกค้าผมมีเหมือนกันที่ชอบถีบจักรยานนะฮะจักรยานคันใหญ่ๆนี้ยังสามารถใส่ได้เลยนะครับก็เป็นตอบสนองไลฟ์สไตล์หลายๆแบบนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะฮะ โอเคทีนี้เดี๋ยว เราจะไปดูเครื่องยนต์กันนะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้าครับผม ก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นรถอีโคคาร์นะครับ ก็คือเป็นรถที่เน้นเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน หรือการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ เจ็ดสิบเก้า แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดที่ไม่น้อยเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับ มีวิ่งชานเมืองบ้างก็ยิ่งประหยัดน้ำมันนะครับโดยที่รุ่นนี้จะประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับ ก็ถือว่า ช่วงนี้โอเค ช่วงนี้น้ำมันถูกนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่น้ำมันแพงขึ้นมานะครับ รถที่สามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบ กิโลลิตรเนี่ยถือว่าเป็นทางออกที่ดีเลยนะครับ แล้วก็รองรับพลังงานทางเลือกก็คือ อี ยี่สิบ นะครับ ก็สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้เลย นะครับ ก็ในส่วนของห้องเครื่องก็จะออกแบบสวยงามประมาณนี้นะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เอาละครับ ทีนี้มาในส่วนของไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับ จากที่ลูกค้าฟังไปนะครับ ทั้งเรื่องของกุญแจ smart key ทั้งเรื่องของระบบไฟหน้าที่เป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ หรือว่าเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน หรือว่าห้องโดยสารของรถที่ใหญ่และกว้างมากๆอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะนำเสนอว่าราคาของ Nissan Note นี่น่าใช้มากๆนะครับ เนื่องจากว่าเราตั้งราคารุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่นเริ่มต้นจะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นคันที่โชว์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน หรือถ้าลูกค้าขยับงบขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็จะเพิ่มในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ เป็นตัว Rear View Monitor ก็คือช่วยให้การถอยจอดหรือว่าการขับขี่ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน รุ่นท็อปสุด วี แอล นะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของ ตัวระบบความปลอดภัยนะครับ ทั้งเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ หรือว่าระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับ ซึ่งอันนี้ ผมบอกได้เลยว่าหาไม่ได้ในรถราคาไม่ถึง หกแสน บาทนะครับ อ่า ทีนี้นอกเหนือจากราคานะครับ ก็อยากจะนำเสนอเป็นในส่วนของแคมเปญนะครับ ในส่วนของแคมเปญเฉพาะที่นิสสันสิรินธรแห่งนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษนะฮะ สามารถออกรถ Nissan Note ได้ เพียงแค่ใช้เงินแค่ เก้า บาทนะครับ และ เก้า บาทตรงนี้ยังฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ไม่มีแอบแฝงว่า เก้า บาทแล้วเดี๋ยวต้องเพิ่มซื้อประกันนะฮะ อันนี้แค่ เก้า บาทสามารถออกรถ Nissan Note ได้นะครับ รวมถึงก็จะมีแคมเปญอื่นๆนะครับ เป็นของ Nissan Leasing นะครับ อย่างเช่น Nissan Easy Pay นะครับ ซึ่ง Nissan Easy Pay ก็จะเป็นการผ่อนแบบสบายๆนะครับ อีกแคมเปญหนึ่งก็คือจะเป็นผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ ห้าพัน บาท นะครับหรือแคมเปญ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นแคมเปญเดี๋ยวขออนุญาตนะครับโอเค แคมเปญสุดท้ายก็จะเป็น แคมเปญขับก่อนผ่อนทีหลัง นะครับขับก่อนผ่อนทีหลังตัวนี้ ให้สูงสุดถึงสามเดือนนะครับรวมถึงยังมีนิสสันช่วยผ่อนอีกเก้าเดือนนะครับเท่ากับว่าลูกค้าถ้าเกิดว่าออกเป็นแคมเปญขับก่อนผ่อนทีหลังนะครับหลังจากรับรถไปก็อีกสามเดือนลูกค้าค่อยจ่ายค่างวดงวดแรกนะครับ หลังจากนั้น พ้นไปแล้วอ่า ก็ค่อยมาจ่ายค่างวดแค่ครึ่งเดียวอีกเก้าเดือนนะครับซึ่งแคมเปญถือว่าน่าสนใจแล้วก็เหมาะกับหลายๆท่านนะครับบางท่านโอเคอาจจะไม่ได้อยากใช้เงินออกรถเยอะก็มีทั้งเก้าบาทนะครับหรือท่านที่มีกำลังที่จะออกรถใช้เงินออกรถได้เยอะก็เป็นแคมเปญผ่อนสบายๆก็มีนะครับก็มีให้เลือกหลายแคมเปญนะฮะ ทีนี้สมมุติว่าท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับหรือต้องการคำแนะนำนะครับก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายของเรานะครับได้ที่โชว์รูมนะครับก็ดีหรือว่าจะโทรเข้ามาที่โชว์รูมนะครับหรือว่าสามารถ inbox เข้ามาทางเพจ ตัว Nissan Bit พี เค สิรินธรแห่งนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำตัว Nissan Note คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ